แป้งข้าวเจ้าตัวเนี้ยถุงเนี้ย30
ครับครับ
บาท
ไหนไหนยกขึ้นให้น้องๆดู
นี่ครับ 30 บาทนะครับ
ครับผมครับต่อไปครับผม
ครับ แล้วก็แป้งเท้านี่ก็ถุงละ20
ครับ
บาท
ท่านผอ.นฤทธิ์ครับ
ครับผม
แล้วผมจะต้องเตรียมตังไปตลาดเท่าไหร่ครับในการซื้อสิ่งของนี้ครับ
ใน
ครับ
ต้นทุนผมถือว่า ก็ต่ำพอสมควรนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่า แป้งข้าวเจ้าตัวเนี้ยถุงเนี้ย30
ครับครับ
บาท
ไหนไหนยกขึ้นให้น้องๆดู
นี่ครับ 30 บาทนะครับ
ครับผมครับต่อไปครับผม
ครับ แล้วก็แป้งเท้านี่ก็ถุงละ20
ครับ
บาท
ครับ
ครับแป้งเท้าเนี่ยครับ20 บาทถุงนี้
ครับ
แป้งมัน ถุงนี้14 บาท
โอ้ครับผม
ครับส่วนแป้งถั่วเขียวนี้อาจจะแพงนิดนึงถุงนี้70 บาท
อ๋อแป้งถั่วเขียวนี่เขาก็สำหรับใช้ทำขนมแล้วดูจากซองนะก็
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับก็
ครับอ๋อ ต่อไปก็น้ำตาลโตนดครับ
ครับ น้ำตาลโตนดนี้ถุงนี้100 บาท
อ๋อ
ครับ
ครับผม
ครับส่วน
แล้ว
กะทิกล่องนี้อยู่ที่60 บาท
โหเบ็ดเสร็จรวมแล้วไม่เท่าไหร่นะครับ
ไม่เท่าไหร่นะครับประมาณอยู่ในราวๆสัก300กว่าบาทนิดๆครับ
อืม 300กว่าบาทที่ใส่ซึ้งทำได้กี่ถ้วยครับท่าน
ถ้าตามสูตรผม
ครับ
ซึ้งเนี่ยมัน จะวางได้ทีละ22 ฝาแต่ถ้าถามว่าทั้งหมดเนี่ย
ครับ
จะทำได้เป็นร้อยร้อยฝาเลย
อืม
ร้อยร้อยฝา นะครับ
แล้วถ้าให้เหมาะสมจริงๆทั้งหมดนี้จะทำได้ประมาณกี่ฝาถึงจะ พอดีพอดีอาจจะมีเหลือส่วนผสมบางส่วนบ้าง
ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก200 ฝา
ครับผม
ครับ200 ฝาได้
ครับผม
ครับประมาณนี้
ถ้าคิดถึงทางเศรษฐกิจแล้วทั้งหมดรวมนี่กับ200ฝาขายฝาละเท่าไหร่ตกแล้วจะได้กำไร
จริงๆแล้วต้นทุน
ถ้ามองถึงว่าถ้าเราจะออกไปทำ เป็นพ่อค้าแม่ค้าครับผม
ตามตลาดทั่วไปที่ผมเคยนั่งทานนะครับเขาจะขายคู่ละ10 บาท ก็หมายความว่าฝาละ5 บาท ซึ่งถ้าถามผมจริงๆแล้วผมตอบตรงๆแล้วฝาหนึ่งเนี่ยต้นทุนไม่ถึง1.50 บาทหรอกครับ1.50 บาท นะครับเอาจริงๆแล้วนะครับจะอยู่ในราวๆนี้ไม่เกิน1.50
ครับ
บาท
อืม
ครับผม
ครับยังไงเดี๋ยวก็เพื่อนๆลองทำกันดูนะครับส่วนน้องๆยุวะก็ได้ฝึกทำหัดทำกันไปแล้วนะครับวันนี้ยังไงก็ขอขอบพระคุณท่านผอเป็นอย่างสูงนะครับ
ครับ ครับครับครับยินดีครับ
ต้อง ขอบพระคุณท่านมากครับสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ปริมาณสูตร จะได้90ฝา90ถ้วยตรงนี้ มันจะประกอบไปด้วย ส่วนที่หนึ่งก็เป็นส่วนที่ตัวขนมเขาเรียกตัวขนม ตัวขนมเนี่ยจะประกอบไปด้วยแป้งข้าวเจ้า2ถ้วยตวง นะครับ แป้งถั่วเขียว4ช้อนโต๊ะ แป้งเท้า4ช้อนโต๊ะ แป้งมัน4ช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดเนี่ยมันจะหอมมากใช้ตรงนี้นะครับ2ถ้วยตวง น้ำใบเตยข้น1ถ้วยตวงนะครับแล้วก็ หางกะทิ4ถ้วยตวง โดยที่นี้ผมใช้ กะทิสำเร็จรูปที่มีขายอยู่ทั่วไปนะครับโดยกะทิสำเร็จรูปเนี่ย ถ้า อยู่ในกล่องแล้วมันจะเป็นหัวกะทิล้วนๆเลยทีนี้จะทำให้เป็นหางกะทิก็ต้องใช้ หัวกะทิ1ส่วนน้ำเปล่า1ส่วนก็จะได้เป็นหางกะทิ
ตอนทำหางกะทินี่ต้องใช้น้ำร้อนน้ำเปล่าหรือน้ำอุ่นครับ
น้ำต้มสุกครับ เพราะใช้น้ำต้มสุกแล้วให้มันเย็นแล้วนะครับทีนี้ส่วนตรงเนี้ยก็ผสมคลุกเคล้ากันให้ได้ เข้ากันดีแล้ว กรองด้วยผ้าขาวบาง นี่ก็คือส่วนของตัวขนม แล้วส่วนของหัวขนม หัวขนมนี่จะประกอบไปด้วย หัวกะทิคือตัวกะทิที่อยู่ในกล่องเนี่ย8ถ้วยตวง แป้งข้าวเจ้า1ถ้วยตวงกับอีก5ช้อนโต๊ะ นะครับ แป้งถั่วเขียว8ช้อนชา และเกลือป่น1ช้อนชากับอีกครึ่งหนึ่ง นะครับทีนี้ส่วนตรงนี้ผสมคลุกเคล้ากันให้ดีเช่นเดียวกันครับ ก็ เรียบร้อยแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบาง ทีนี้วิธีการดำเนินการ ปรุงหรือวิธีการนึ่ง นะครับเราก็มีซึ้งนึ่ง ซึ้งใช้ความร้อนโดยปานกลาง เรียงถ้วยเปล่าๆเนี่ยในซึ้งให้เต็มก่อน ให้เต็มซึ้งโดยที่วางชั้นเดียว วางสมมติว่าเต็มซึ้งละ เอา ถ้วยเปล่าเนี่ยไปนึ่ง สักประมาณ 1-2 นาที ประโยชน์ก็คือ แป้งจะไม่ติดและจะล่อนขึ้นมาด้วย
อ๋อนี่เป็นเค
แล้วก็
ล็ดลับเลยนะครับ
ครับแล้วก็ได้มั่นใจในเรื่องของความสะอาดอีกครั้งหนึ่งนะครับพอยกออกมาปุ๊บ ทีนี้เราก็ หยอดไอตัวทำขนม ขั้นตัวที่หนึ่งนะครับหยอดไปประมาณสัก 80% ของถ้วยไม่หยอดเต็มนะครับ 80% ของถ้วย หยอดเต็มแล้วเรียบร้อยแล้วก็เอาไปนึ่ง8 ถึง 10 นาที พอถึง 80 นาทีแล้วยกออกมา ทีนี้ก็หยอดตัวหัวขนม ให้มันได้ 100%พอดี ไม่ต้องเต็มมากนะครับ เรียบร้อยแล้วยกไปนึ่งอีก8 ถึง 10 นาทีก็เป็นอันสำเร็จ นะครับ สูตรของผมนี้ จะไม่หวานเกินไป นะครับ แต่ที่ผมใช้น้ำใบเตยข้นด้วยเนี่ยมันจะเกิดความหอม นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือน้ำตาลโตนดหรือน้ำตาล มะพร้าวหรือน้ำตาลทั่วไปเนี่ยก็จะมีรสชาติหอมนะครับ ก็น่าจะเพียงเท่านี้
ครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณมากครับผม
ครับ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  สวัสดีครับ